นี่จากแปลงแม่น้ำเพชรที่เราแบ่งขายนะคะ เห็นวิวเขา บรรยากาศดีมากเลย วันนี้มานั่งเล่นนะคะ ชิลๆรอลูกค้า ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าก็จะเยอะหน่อย ทำงานก็เหมือนมาเที่ยวนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ช่วงนี้นี่น้ำยังลดนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆน้ำจะขึ้น เห็นไหมคะ จะเห็นขอบน้ำอ่ะ ฝั่งโน้นอ่ะ น้ำจะขึ้นถึงนู่นเลย นี่นะคะ ปรับหน้าหาดแล้วเรียบร้อย สวยเลยนะคะ เป็นหาดหิน มีร่มไม้ใหญ่ด้วยนะคะ นี่ เย็นๆสบายริมน้ำนะคะ เป็นส่วนตัวมาก เหมาะทำบ้านพักตากอากาศนะคะ